กำลังมาเบิ่งมันเรากำลังแต่งน้ำแจ่ว แซ่บๆเนาะอ๋อ
แซ่บ มากินได้เนาะบ้านนาทองซิตี้ เออบ่แม่นนาทองวิลเลจ
วิเลตอ่ะ
มา
เอาขู่น้ำไปแบ่งเขาเลยอย่าง
นี่ก็คือหลังบ้าน ฝนตกแรงมากดูสิครับทุกคน เป็นบวกเป็นบอม นี่ครับ
แม่เอื้อนแม่
ปะบอสไปหาเนาะ
เนาะ เรียกกันว่าง
เอาว่ะ เฮ็ดเวียก นี่ละขายเครื่องขายของ ทั่วไปเอ๊ะเดิน ดังไฟวะ
ไม่ที่ลงไปหมกปลา
ว่าไปซื้อเด้อซั่นไป
เนี่ย
เวียกว่ะ
เลย
พ่อไปเวียกว่ะ
จะไปยื้อข้างแวงไอ้คอน
โอ้ ดังคุดัง
แม่อย่าขวมเมื่อบ่
บ่ดอกดังไฟอันนี้เนาะมันออกนี่
ปวดที่นี่บ่ลงไฟ
บ่แม่นมันอันนั้นน่ะ มันถ่อเข้าไปเฮือนเลยเฮ็ดหลังคาดำมาสิธรรมดาแต่เราต้องแม่นเฮ็ดอันนั้นน่ะ
ก็ขึ้นก็เลย
บ่ก่อก็ได้คลำเพราะว่าเจาะรูหั่น
บ่อันนี้น่ะเขาเอ็ดกัน
บ่ก่อ
คลามา
คลำมีแต่เราเฮ็ด ความหมายหั้นนะว่าเราแม่ เฮ็ดเรา เจาะรูหั่นแล้วมันเฮ็ดเป็นท่อ
เออนั่นบอกเขาเจาะหูเขา
คอน บ่ต้องก่อก็ได้นะให้มันอายคอนก่อน แล้วก็เด้อแกกินส้มเดียว
กินไม่รู้
ให้เป็ดกินส้มมา
ไม่เป็น
กำลังกินส้ม ลบแล้วเมื่อกี้นี้ จะมาจึงลบ
ไม่เกิดยีนนะเบอร์ให้ได้ไหมเห็น
ฮะ
ไม่ไปเร่งนะมึงเอาลงโรเล่นะเนี่ย
เอากินส้มมาซื้อกินได้เอาลงเลยเด้อ
มึงทายกูเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้ให้เดาออกจึงเอาออกแล้วจึงลบ เข้าใจบ่ มึงเอาเสื้อแม่มึงคัดลอกเอาเลยก็ได้ให้มึงอยากเอา ส่งวิดีโอเมื่อกี้ ก็กินโซ่เฮินท่านผู้ชมเบิ่งได้แม่สุเกอ
บ่
ใส่ใส่ใส่
คนดังเขาไม่ให้ลงโรเล่
ใส่ใส่กินโซ่เบิ่งได้
นี่คือสเต็ปของการกิน
เออเออ เออกินโซ่เป็นจังได๋แซ่บบ่ส้มนี่บ่ <laughs> Very good นะ เฮากินคำเยอะกันตัว โดนแล้วมีแต่ดาราทั้งนั้นนี่กิน
เป็นปานไปได้ครับพี่น้อง
ปลาแดกก็เหม็นแล้วปลาแดกมันจะหอมมันก็สร้างว่า
อันนี้นี่บ่ฮู้ชื่อหมากเนาะ กินมันในกล่องกินมันนี่อันนี้ก็บ่ฮู้ชื่อว่ามันหมากหยังแต่ว่าฮู้แล้วคอมเมนต์แต่คอมเมนต์แน่ว่าหมากหยัง
อันนี้ แม่นแล้ว เอาทุกคนฮู้บ่แม่อันนี้เป็นมากหยังเนาะฮู้แล้วก็คอมเมนต์มาเลยเด้อ
ปลาแดกเป็นตัว
เบิ่งเลย ยั่วๆยั่วๆยั่วๆโอ้ย
บ่เร่งยาก
ต้องกินตอนพอแม่
ตอนน่ะ
กินตอนไปแดกผม ใช่บ่ใช่บ่ อัน นี้ไอ้สุดรอเลยกินแล้วก็ยันเสียทรงผมในพัดผมตลอด <laughs> ยังไม่พัดจะเคยเลี่ยมเสาได้มั้งพัดจะต่ำก็เลี่ยมเสาเลย
พอจะหัก ตัดอันทางน้าของอ่ะ
เบิ่งเบิ่งคนล้ออันเล่าท่าทางเรากินจะเป็นอะไรเนาะ จะคือคนธรรมดาโอ้ยันแต่ซื้ออันป้ากันเนาะ
พอดีวะ จ้างเลยวะ
ครับนี่เลย
ม่วนหลายม่วนหลายโอ้
เสียงผู้ใดนะเพลงรุ่นเว้ยวะ
คักเลย
เพลงคุย
ใช่กินใส่ได้ไหม เอา กินต้องกินแซ่บๆเพื่ออันท่านผู้ชมเบิ่งซะจังย่างนำกอ เป็นมากเลยนะกัดโลบโลบเลยนะ
มันใส่กรรมได้เหมือนเนาะว่า
โอเค
เสียงอะไร
Yeah. สติฉันลอยจนยืนไม่ตรง ข้าวสักมื้อยังกลืนไม่ลงมีแต่คราบเหล้าที่เปื้อนที่ปากเพราะเรื่องที่ผ่านยังลืมไม่ลงถนนเส้นเดิมที่
สองหน่วยเลย เฮ็ดมึงดู
ป้า
เปลี่ยนแปลงและรวมถึงคนที่เปลี่ยนไป
ใส่ปลาแดกเป็นตัวนี่
น้ำลายย่อยโอ้
วันนี้ฉันขับผ่านมัน
ใส่ปลาแดกเป็น
ปลาแดก
คนเดียวและบางทีมันอาจเสี่ยงไปเพราะใจ
ตัวนี่
กินเป็นตัวนะ
ฉันมักจะเต้นเวลาที่ขับผ่าน
กินทั้งโตเลยแม่
โอ้ยอมเลย
น้ำตามักไหลมาเองบางทีต้องเกรง
โอ้
พอแล้วนั่นเดี๋ยว
จนกัดปากดูไหมมันทรมานที่ฉันต้องยิ้มและจัดฉากเพื่อบอกคนอื่นว่าลืมเธอได้บอกคนอื่นไปว่าเรา
โอ้